ครับผมสวัสดีครับ เอาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันนะครับ เทคนิคเกี่ยวกับวิธีการโพสต์วิดีโอลง Facebook ของเรานะครับ ซึ่งตัวเทคนิคตรงนี้มันก็จะทำให้คลิปนะครับ คลิปวิดีโอที่อยู่ภายในโพสต์เนี่ยมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูนะครับ เดิมทีเนี่ยเราโพสต์วิดีโอลงลงยัง Facebook เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ อ่า วิดีโอก็จะโชว์ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปกติเราโพสต์ใช่ไหมครับ เราก็จะก๊อปลิงก์มาหรือแชร์จาก YouTube เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะเล็กๆ อ่า อาจจะดูไม่ค่อยน่าคลิกสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่าเข้าชมสักเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เทคนิคนะครับ เทคนิควิธีการโพสต์ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รูปภาพเนี่ย รูปภาพของเจ้าตัววิดีโอเนี่ยมันก็จะดูใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำให้ดูน่า น่าคลิกเข้ามาชมมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ซึ่งเทคนิคเดี๋ยวเราจะมาทำกันแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการเลือกนะครับ เลือกคลิปมาสักหนึ่งคลิปแล้วกัน อ่า ผมเลือกเป็นตัวไหนดี เอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า หลังจากที่ผมเลือกมาแล้วเนี่ย ผมก็จะทำการ Copy นะครับ Copy คลิป อ่า Copy ลิงก์ของคลิปนี้นะครับ แล้วให้ทุกท่านมาที่เว็บไซต์นี้นะครับ วาย ที สอง เอฟ บี ดอท คอม นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนำลิงก์ที่เราก๊อปจากตัว YouTube เมื่อสักครู่มาวางนะครับผม อ่า แล้วก็กดปุ่มสีส้มนี้เลย ปึ๊บนะครับ เขาก็จะ generate โค้ดขึ้นมาให้เรานะครับ โค้ดตัวนี้แหละ โค้ด อ่า ไม่ใช่ ขอ ขออภัยนะครับ เขาก็จะ generate ลิงก์ตรงนี้มาให้เรานะครับ ลิงก์ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนหน้า หน้าส่งผ่านเข้ามายัง YouTube ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เป็น ให้ลิงก์ของเราเนี่ยเป็นลักษณะรูปภาพที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ หลังจากเราได้ลิงก์ตรงนี้มาแล้วก็ทำการ Copy นะครับ แล้วก็ลองมาโพสต์ดูสินะครับ เดี๋ยวผมลองโพสต์ที่ Facebook ของผมแล้วกัน อ่า เห็นไหมครับ เราตั้ง โอเคครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นนะครับ <laughs> เห็นนะครับ ลิงก์ตัววิดีโอของเราเนี่ยมันก็จะรูปภาพนะครับ รูปภาพ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะใหญ่ขึ้น มันก็จะทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูน่าจะ น่าจะมีราศีขึ้นมานิดนึงนะครับ น่าจะมีราศีขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองโพสต์นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์รูปภาพขนาดย่อที่เราได้ใส่ ที่เราได้ใส่ไปใน YouTube เนี่ยออกมา ก็เป็นรูปภาพที่ลักษณะที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ดูแล้วก็สวยงามนะครับ ดูแล้วก็สวยงาม น่าจะทำให้ผู้ชมเนี่ยนะครับ น่าจะทำให้ผู้ชมเนี่ยค่อนข้างอยากคลิกเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ลองดูนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ผู้ชมเนี่ยน่าคลิกมากยิ่งขึ้นนะครับผม ดูจากตอนแรกประมาณนี้ ก็แตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันอยู่พอสมควร โอเคนะครับ สำหรับเทคนิควันนี้นะครับ สำหรับเทคนิควันนี้ผมก็นำมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ ก็ทุกท่านนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าถูกใจก็ลองใช้ดูนะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันในเทคนิคต่อๆไปในคลิปต่อไปนะครับผม ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ